มาดูรายการบันทึกตัวต่อไปฮะที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายธนาคาร ค่าใช้จ่ายธนาคารเนี่ยที่ธนาคารเนี่ยเขาที่เราจะต้องบันทึกเนี่ยมีตัวแรกนะครับคือเรื่องของภาษีเงินได้ นิติบุคคลจ่ายล่วงหน้า การที่ 2 ก็คือดอกเบี้ยจ่ายนะครับ ตรงนี้ นะวิธีหลักการก็คือนะฮะไปที่การเงินธนาคาร แล้วก็ค่าใช้จ่ายธนาคาร add ครับ อันนี้ auto นะฮะแล้วก็วันเดือนปี จากนั้นก็เลือกธนาคาร นะครับ enter อันเนี้ยถ้าเป็น 1630 นี่คือภาษีเงินได้จ่ายล่วงหน้าคือ ภาษีที่ทาง ธนาคารเนี่ยหักเราไว้นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ก็ tax เขาจะเขียนคำว่า TX หรือ TAX กันแล้วกันนะครับ สมมติเขาหัก ภาษีหน้าที่จ่ายไว้.12 บาทก็ enter นะครับ ตรงนี้สมุดรายวันก็เป็นเล่มที่ 7 นะครับ 07 enter ก็เป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลจ่ายล่วงหน้า นะครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งครับของทางธนาคารเท่าที่เจอเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยจ่ายนะครับ ดอกเบี้ยจ่ายของเราเนี่ยครับใช้ 6001 ดอกเบี้ยจ่ายเงินกู้ยืมธนาคาร นะครับ ก็ enter นะครับ ก็ ดอกเบี้ยจ่ายก็ interest นะ INT ส่วนใหญ่ฮะจะเจอตัวนี้นะครับ เราก็ใส่สมมติเราจ่ายดอกเบี้ยอยู่ 3,500 เนี่ยครับ ตรงนี้ก็สมุดรายวันเล่มที่ 7 เหมือนเดิม แล้ว enter นะครับ กด save ครับ ก็ส่วนใหญ่จะมีอยู่แค่นี้ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายของธนาคารนะครับ